สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ก็พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาบอกวิธีการเลือกซื้อกีตาร์โปร่งอย่างไรนะครับสำหรับมือใหม่หรือคนที่อยากจะฝึกเล่นกีตาร์แต่ว่าอยากซื้อกีตาร์หนึ่งตัว ไม่รู้ว่าจะเริ่มดูยังไงดี ดูจากอะไรดีดูจากตรงไหนวันนี้เราจะมี
อืม
7 ข้อมาบอก
ครับผม
สำหรับคนที่อยากซื้อกีตาร์เล่นในขั้นเริ่มต้นนะคนที่ไม่รู้อะไรเลย
ใช่ กีตาร์ก็เป็นเครื่องดนตรีที่ถือว่าละเอียดอ่อนนิดนึงนะ เพราะวัสดุเขาแบบทำจากไม้
ใช่
เรื่องอุณหภูมิหรือว่าเรื่ององค์ประกอบเล็กๆน้อยๆของขั้นตอนการผลิตเนี่ยก็มีผลนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราดูไม่เป็นเนี่ยเราก็จะโดนเขาหลอกเขาได้
ใช่เทคนิคที่เราเอามาให้ดูก็เป็นเทคนิคเบื้องต้นพื้นฐานที่สามารถดูและแน่ใจได้เลยว่าถ้าเราซื้อกีตาร์ตัวนี้ไปมันเหมาะหรือมันคุ้มสำหรับเราแน่นอนเรามาเข้าเรื่องกันเลย วิธีที่1นะครับเราต้องตั้งงบประมาณก่อนว่างบประมาณเราในการซื้อกีตาร์เนี่ยเราตั้งไว้เท่าไหร่ใน rate เท่าไหร่ 3,000 5,000 หรือ 10,000
ใช่ ก็คุณภาพก็ตามงบประมาณเลยนะครับผม
ใช่
มันเป็นเรื่องความจริง
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับคุณภาพของงบประมาณอยากได้คุณภาพดีก็งบประมาณก็ต้องอัพขึ้นมาหน่อย
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ เรื่องอะไหล่หรือว่าเนื้อไม้ก็จะเป็นเกรดที่ดีขึ้นหน่อย
ใช่ใช่ครับผมเรื่องแรกก็งบประมาณนะซึ่งสำคัญผมคิดว่าข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้
ใช่
ข้อ2ก็คือเนื้อไม้หรือว่าเสียงของไม้
โทนเสียงที่เราต้องการ
ใช่
บางคนอาจจะแบบชอบพุ่งๆ แต่ว่าไปเลือกเนื้อไม้อีกตัวหนึ่งที่มันไม่ใช่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เราต้องศึกษาคุณสมบัติของแต่ละไม้ว่าเขาให้เอกลักษณ์ยังไง พวกนี้ก็มีให้ดูได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไป หรือว่าในช่องเราก็มี
ใช่ ใช่บางคนอาจจะชอบแบบเสียงอุ่นๆหน่อยที่เราซื้อมามันอาจจะเป็น spruce ก็ได้มันอาจจะเป็น spruce แล้วก็มอฮอกมันอาจจะเลยไม่อุ่นนุ่มเท่าที่ควรถ้าอยากได้อุ่นนุ่มเนี่ยต้องเป็นซีด้า
อะไรอย่างนั้น
อะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูว่าแต่ละไม้เนี่ยโทนเสียงเป็นยังไง
แล้วก็เนื้อไม้ที่เราชอบเนี่ยจริงๆแล้วมันก็อิงกับข้อแรกด้วยกับเรื่องงบประมาณซีด้าเนี่ยเขาก็จะมีตั้งแต่เกรดเริ่มต้นเกรดกลางเกรดสูงอะไรก็ว่าไปนะครับผม
โอเคข้อ3นะครับก็จะเป็นเรื่องของทรงของกีตาร์เราก็ต้องเลือกทรงของกีตาร์เนี่ยให้เหมาะเข้ากับสรีระร่างกายเราด้วย
ใช่
ใช่บางคนอาจจะซื้อกีตาร์มาแล้วอาจจะซื้อเป็นทรง dreadnought เนี่ยพอซื้อ dreadnought ไปรู้สึกว่ามันดูใหญ่จังเลยฉันเล่นไม่ถนัด ทำไมฉันเล่นไม่ถนัดเลยทางร้านเขาอาจจะแนะนำมาว่าเอ้ยตัวนี้ดีนะเสียงเพราะนะแต่พอเราไปเล่นอ่ะโอเคมันเพราะจริงแต่ว่าเราไม่ถนัดในการเล่นกับมันเพราะทรงมันใหญ่ไป
ใช่ อย่างมือของเด็กอย่างเงี้ย อย่างเด็กประถมเงี้ยอาจจะจับทรงนั้นไม่ได้ ต้องดูเป็นทรงที่แบบขนาดเล็กลงหน่อย อาจจะเป็น 39 นิ้วไหม
ใช่
36 นิ้วไหม ค่อยๆเล็กลงมา
ใช่ อย่างตัวอย่างตัวเนี้ยเป็นทรง dreadnought 41 นิ้วผมเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะตัวเล็กเวลาผมมาเล่น dreadnought เนี่ยผมไม่ถนัดผมบอกเลย ผมจะถนัดทรง OM มากกว่า 40 นิ้วเพราะว่ามันจะเล็กลงตัวใหญ่มันก็เล่นแล้วมันจะเมื่อยแขนนิดนึงสำหรับสรีระร่างกายอย่างผมถ้าเป็นคนตัวสูงใหญ่หน่อยเล่นก็ไม่มีปัญหาอะไรหรืออาจจะเป็นคนตัวเล็กเท่าผมนี่แหละก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรก็ได้
แต่ถ้าบางคนชอบจริงๆแบบเอ้ยพี่ผมต้องทรงนี้
อืม
เสียงผมต้องอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยก็เล่นไปเรื่อยๆมันก็จะชินไปเองได้เหมือนกันนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับความพยายามแล้วกัน
อืม ใช่ ใช่ขอเสริมอีกนิดนึงเรื่องทรงกีตาร์เนี่ยมันกีตาร์สมัยนี้ก็จะมี armrest ก็คือมันจะมีที่พักแขนทำให้เราไม่เมื่อยหรือว่าให้เราไม่เจ็บแขนบริเวณนี้
อืม อืม
อาจจะเป็นทรง dreadnought ก็ได้มันอาจจะใหญ่สำหรับตัวเราแต่พอมันมี armrest ตัดตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้เราเล่นสบายมากยิ่งขึ้นเราโอเคเราชอบเสียง dreadnought ที่มันพุ่งมันแน่น strum มันแต่มันอาจจะใหญ่สำหรับสรีระเรา ไอ้ armrest เนี่ยมันก็ช่วยได้พอสมควร
ครับ ใช่
โอเคนะครับต่อไปข้อ4นะครับเรื่องคอกีตาร์
คอคือส่วนนี้
ใช่ใช่ส่วนนี้ของกีตาร์ว่าขันคอได้ไหม
ต้องบอกก่อนว่าไม้ที่ทำคอเนี่ย
อืม
กับไม้ที่ทำ body กีตาร์เนี่ยเป็นคนละชิ้นกันคนละส่วนกันนะครับผมเวลาทำเขาก็จะเอามาต่อกันและเราสามารถปรับองศาได้ ไอองศาตรงนี้แหละจะทำให้เล่นยากหรือเล่นง่ายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการตั้งนะครับผมหรือว่าอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงมันก็จะมีการบิดไปบิดมาเล็กน้อยนะครับแต่ถ้ากีตาร์ที่เราเลือกเนี่ยมันมีเหล็กขันคอมีที่ขันคอเนี่ยเราก็สามารถปรับให้กลับมาตรงได้เสมอนะครับผม
อืม อืม
มาตรฐานเนี่ยควรจะมีแน่ๆ
ส่วนเรื่องการขันคอโค้งหรืออะไรพวกนี้มันเรียนรู้กันได้ มันไม่ยาก
ใช่
search ได้ตาม Google หรือตาม YouTube ก็มีสอนกัน
เวลา set up อย่างเงี้ยถ้ามันไม่มีที่ขันคอแต่เราขึงสายไปแล้วอู้ตึงแบบจนคอโก่งเลยแล้วมันสายมันสูงเล่นยาก
อืมใช่
มันควรจะมีนะครับผม
ใช่เพราะว่าแรงดึงสายเนี่ยคอมันอาจมันคือมันตรงอยู่เงี้ยพอแรงดึงสายมันมากมันคอมันอาจจะงอเราก็ต้องใช้วิธีการขันคอในช่วยให้เราเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นข้อ5นะครับเรื่อง fret ว่างาน fret เนี่ยเราเล่นได้สะดวกสบายไหมง่ายๆเลยคือรูดดูเล่นดูว่ามัน fret ช่วงนี้มันคมไหม มันคมมันบาดนิ้วเราไหม
อืม
เพราะว่ากีตาร์บางรุ่นเนี่ยมันเขาอาจจะไม่ได้ปาด fret มาให้เวลาซื้อเอ้ยเราเล่นไปอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันบาดช่วงนี้เพราะ fret มันคม
อืม
เวลาเล่นหรือเวลาสไลด์อะไรเงี้ยมันลื่นไหมหรือมัน fret มันคมอะไรไปไหมใช่ถ้าเกิดในกรณีที่เจอ fret อะไรคมๆแบบนี้เราก็ต้องถามทางร้านที่ซื้อว่าเขาสามารถ set up ให้เราได้ไหมให้ปาด fret อะไรพวกเนี้ยให้เราเล่นสบายมากยิ่งขึ้น
หรือว่าบางที่มันไม่เท่ากันอย่างเช่นเฟดในโซนเนี้ยต่ำ
ใช่ อืม
แต่ว่าในโซนเนี้ยสูง
อืม
ไม่ว่าเราจะกดอะไรมันก็จะไปติดไอ้ตรงที่สูงๆตรงเนี้ยมันก็จะดังเปาะแปะเปาะแปะเพราะว่าไอ้แถวนี้สูง
อืม ใช่
เราดูด้วยตาเปล่าคร่าวๆก่อนก็ได้ว่ามันมีบิ่นมีสูงขึ้นมามีต่ำลงไปอะไรงี้ไหม
ใช่ อืม
ถ้าจะเช็คง่ายๆก็ดีดมันทุกช่องเลย
ใช่ทุกช่องเลย เนี่ยไล่จนมาถึงตรงนี้เลย อาจจะไล่ค่อยๆไล่ไปก็ได้ทั้ง6เส้นเลยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปจนมาถึงตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันมีอาการติดหรือเราเล่นไม่ถนัดเนี่ยต้องถามทางร้านเลยว่าสามารถ
อืม
set up ได้ไหม
ใช่
ถ้าเกิดว่าทางร้านนั้นไม่ได้มีบริการ set up ให้ก็ควรที่จะพิจารณาซื้อกีตาร์ตัวอื่นหรืออาจจะเป็นร้านอื่นอะไรก็แล้วแต่
ครับผม
ตามที่สะดวกเลยโอเคต่อไปข้อ6นะครับข้อ6จะเป็นเรื่องของความสูงต่ำของ touching
อืม
ว่ากีตาร์ตัวนั้นมี touching ที่สูงต่ำมากแค่ไหน
ต้องให้ดู
อย่างกีตาร์ตัวนี้
เนี่ยความสูงก็คือเนี่ยพวกตรงเนี้ย
ใช่ใช่ ว่าสายมันสูงเกินไปไหมถ้าสายมันสูงมากเนี่ยเวลาเรากดเนี่ยมันอาจจะไม่ถนัดเพราะว่ามันสูง ซึ่งมาตรฐานเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 2.5 มิล ความสูงว่าจาก fingerboard ไปถึงสายใน fret 12 ถ้าเราไปซื้อกีตาร์แล้วเราลองเล่นดูเนี่ยช่วงนี้มันสูงตั้งแต่ช่วงนี้แล้วอะรู้สึกว่ามันจับไม่ถนัดเนี่ยอันนี้เราก็ต้องถามทางร้านแล้วว่าสามารถทำให้มันต่ำกว่านั้นได้ไหม
สูงเนี่ยกดยากแน่ๆไอเสียงดีหรือไม่ดีเนี่ยค่อยว่ากันแต่เรื่องสูงเนี่ยเล่นไม่ได้หรอกสำหรับมือใหม่อ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ยิ่งเป็นมือใหม่ซื้อไปแล้วโหเจอกีตาร์สูงเข้าไปมันกดมันต้องใช้แรงกดเยอะแล้วมันเจ็บนิ้วอีก
สาเหตุที่หลายๆคนเลิกเล่นเนี่ยก็เพราะประเด็นนี้เลยนะครับผม
ใช่ ยอมแพ้เลยอ่ะต้องยอมแพ้เลยเพราะมันสูงจริงๆแล้วมันต่ำได้อย่างผมฝึกกีตาร์แรกๆผมก็ไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยมันสามารถทำให้ต่ำได้นะถ้าตอนนั้นเรารู้ว่าเราก็คงไม่ซื้อกีตาร์ที่มันสูง
ใช่ ไอ้เรื่องความสูงก็เป็นจากหลายปัจจัยนะอาจจะเป็นที่บิดที่คอหรือที่อะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยดูให้ดีเลือกตัวที่มันต่ำไว้ก่อนแล้วกันหรือว่าเขาสามารถ
ใช่ ใช่ใช่
set up ให้ได้ไหม
ใช่พนักงานขายอาจจะแนะนำใช่กีตาร์มันสวยเสียงมันเพราะเล่นออกมามันเพราะเลยแต่สำหรับเราเล่นแล้วมันสูงมันสูงไปไหม เราเล่นถนัดไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางร้านและเราคุยกับทางร้านว่ายังไงทางร้านเขามีบริการ set up ไปไหมอะไรอย่างนี้ข้อสุดท้ายข้อนี้นี่ก็สำคัญอีกหนึ่งข้อเรื่องตำหนิตำหนิเช็คว่ามันมีรอยแตกอะไรไหมตาม body หรือว่าตามขอบอะไรพวกนี้ทั้งด้านหน้าด้านหลังเราต้องพยายามดูเช็คให้ดีแล้วก็เรื่องกระดูกงูด้านในข้างในมันจะมีกระดูกงูใช่ไหมครับช่วงนี้ ดูงูมันมีรอยแตกไหมไม่มีอะไรไหมกาวติดมาแน่นไหมที่เขาติดมาจากโรงงานเราก็สามารถส่องดูได้
มันมีแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่ากีตาร์เนี่ยเบาบางมากทำจากไม้แบบโอ้มันก็ไม่ได้จะหนาอะไรนักหนาหรอกยังไงขนส่งมามันจะต้องมีรอยข่วนแมวหรือรอยอะไรเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดว่าเราดูให้ดีเนี่ยมันก็เป็นผลประโยชน์ของเราเองนะที่สามารถแบบเคลมกับทางร้านค้าได้ว่าเอ้ยมันไม่ได้เป็นรอยจากทางเรา
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ยิ่งถ้าใครไปซื้อที่ร้านเนี่ยก็สามารถดูได้เต็มที่
อะไรเงี้ย
ส่องดูเลยเพราะกีตาร์เราคือเราจะเสียเงินซื้อกีตาร์หนึ่งตัวเราก็ต้องพิถีพิถันในการดูหน่อย
ใช่
นะครับผม
ก็หมดละประมาณเท่านี้นะครับผมวิธีการเลือกซื้อกีตาร์
7ข้อง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะซื้อกีตาร์แต่ไม่รู้มีวิธีการเลือกยังไงก็เป็น7วิธีที่ทำให้เราเลือกซื้อกีตาร์มาแล้วมันเหมาะกับตัวเราทำให้เราเล่นได้ง่ายแล้วก็สบาย
ไม่โดนโกง
ใช่นะครับผมอย่างกีตาร์ร้านเราเนี่ยทุกตัวเนี่ยถ้าราคาเกิน 1,600 บาทขึ้นไปเราก็จะมีบริการ Music Plant Tune Up
ครับผมก็จะทำให้ทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูว่าโปรแกรมการเช็คสินค้าของเราเนี่ยค่อนข้างละเอียดเลยนะครับผมกีตาร์ไม่ว่าจะถูกแค่ไหนเนี่ยคือเล่นได้ไม่มีปัญหา
นะครับ ใช่
เรื่องเสียงก็แล้วแต่ราคาแล้วแต่คุณภาพไม้ไป
ใช่เลยก็มีกีตาร์หลายๆรุ่นนะครับเสียงเป็นยังไงก็ทางร้านเราก็มีคลิปรีวิวไปแล้วกีตาร์หลายๆรุ่นสามารถไปเลือกดูกันได้
ครับ
จะเป็นคลิปสาระต่างๆเกี่ยวกับเนื้อไม้เกี่ยวกับเสียงก็ไปดูกันได้เป็นแนวทางการเลือกซื้อกีตาร์ของหลายๆคน
ครับผม
นะโอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับพวกเราสองคนก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ไปพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ง่ายไหม แล้วพี่ลืมกดอัด
อาชีพพาย